ทำไมกลมๆใหญ่จังวะลืมตั้งค่า เอ้ยพี่ต้องได้แล้วคาตาคุริเนี่ยรอบเนี้ย รอบแม่งแบบเวลาเดิมเป๊ะเลย อันนี้ซื้อมาแล้วนะ มีคนเขามาส่องวิดีโอสุ่มมาเนี่ย เหลือเวลากี่นาทีตู้รีเหลือเวลา23นาทีครับผมจะสุ่มแบบเวลาเหลือน้อยๆหน่อยจะได้ตึงๆเดี๋ยวจะรอดูคนที่แบบ ได้พวกชายนี่ด้วย
ที่โต๊ะมาแล้วนะ ตอนเย็นก็ข้างล่างมีหมดเลย
ตอนนี้พี่ก็เพิ่งกลับมาจากบ้านนะครับผมกำลังจะแบบเตรียมตัวนอนแล้วเชียวแต่ว่าแบบ คาตาคุริมาไงอยากจะมาสุ่มให้ทุกคนดูคือเมื่อวานแม่งแบบโอ้โหเนี่ยเพชรประมาณนี้แหละ 3-4 พันเพชร แบบแห้งจัดๆแล้วเดี๋ยวเมื่อวานอ่ะสุ่มแบบไม่ได้กดยาอะไรไงเดี๋ยววันนี้จะกดยาลัคกี้ด้วยนะ ตึงๆ30นาที กดไปเลยไหมยังไงก็พออยู่แล้ว
เขาหาซื้อได้แต่ไม่ขาย
เฮ้ย มีเวล2มาสุ่มคาตาคุริโชว์ด้วย
จัดการแม่ง
เฮ้ย
ตีแม่ง
เอ้ยมีเด็กมาเมนแล้วพี่ไหมเนี่ย stream เช้าจังฮะไม่ อันนี้ไม่ได้มา stream เล่นอะไรจะมา stream สุ่มให้ดูพี่เพิ่งกลับมาจากบ้านไง เดี๋ยว แม่งเด็กเด็กที่น่าจะไปเรียนกันหมดแล้วมั้งเนี่ย น้องๆของพี่อะ
อันนี้ก็ไม่มีกินเถอะ
น้องยงน้องยูน้อง ยูคนน้องสมทรงน้องอะไรอีกอะจำไม่ได้แล้วหลายคนจัด ผมว่าผมจะต้องแบบใช้สูตรไอ้เนี่ยเอาตัวละคร unit ออกให้หมดไปก่อน ปุ๊บเราจะเหมือนแบบไม่มีตัวไงนะดูน่าสงสารหน่อยแล้วพอเราไปกดปุ๊บอย่างเงี้ยกดครั้งหนึ่งปุ๊บมาเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่อะสูตรเราผิดพลาดนะ เออบางทีมันก็ไม่ค่อยขึ้นบางทีมันก็ขึ้นนะ เดี๋ยวพี่ทำกลมๆให้มันตัวเล็ก ดูหน้าตาพี่ตอนแบบเพิ่งออกจากกะปะแบบง่วงนอนจัดเลย แต่ว่าอย่าดีกว่ามันไม่หล่อนะ ก็เดี๋ยวพี่จะ จัดไป10 ครั้งก่อนเลยนะครับผมเขาเรียกว่าสุ่มแบบรัวๆสุ่มแบบ limited รัวๆรัวๆ นี่อ่ะ10 ครั้งแบบรัวๆก็แห้งแบบรัวๆเฮ้ย มีคนเขาก็จะแบบจัดโมเดลคาตาคุริมาเพื่อจะแบบ ได้ปะวะ คาตาคุริมาสุ่มคาตาคุรินะครับผมยังไงเนี่ย ใส่โชว์หน่อยเด้ ไม่ได้อะตะกี้ผม10 ครั้งไปแบบเกลือๆแล้วนะผมเดี๋ยวผมจะจัด10 ครั้งแบบรัวๆอีกหนึ่งที มันอยากเห็นแบบช่อนที่แบบชวับชวับอะไรเงี้ย โอ้โหโอ้โห หรือเราจะเปิดแบบ นิ่มนวลทีละครั้งอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราเปิดแบบช้าๆซันจิอีกแล้วเหรอ โอ้ โอ้ เฮ้ยไอ้นี่มีแล้วนะชายนี่อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยของจริงว่ะพี่แม่งตัวตึงจัดเลย เอ้ยพี่ขอค้างไว้หน้านี้แหละ พี่ตึงปะวะ เอ้ยพี่ตึงป่ะน้องๆมีคนดูกูด้วยคนนึง ต้องมาแล้วเออจังหวะนี้บอกแล้วเป็นไงตึงจัด โอ้ย เดี๋ยววันนี้คืนนี้น่าจะไปได้ไปทำแบบ คาตาคุริขั้นอีโวครับผมโอ้โหเป็นไง นี่อ่ะพี่ stream เออพี่แม่งต้องสุ่มแบบ stream ว่ะมันถึงจะมาว่ะนี่ไงใส่โชว์เลยด้วย ตึงจัดจัด ใส่แล้วยืนโชว์ยืนล่อไปก่อนนะครับผม เอ้ยทีนี้พี่ได้ combo โหดแล้ว โอ้เพชรเหลืออีก2,000อ่ะผมเสียตังค์สุ่มคาตาคุริไปแค่เท่าไหร่วะตอนแรกมี3,800ใช่ปะ เออเสียไปพันนิดๆอะครับผมแม่งโคตรตึง โอ้อยู่ดีๆผมก็ได้คาตาคุริมาใช้นะครับผม โอ้โคตรตึง ไปน้ำยานี้มันตึงจริง ไหนดูดิเรียกสุ่มมันเพิ่มเท่าไหร่ตอนแรกมัน 0.25 ใช่ปะ นี่ก็เพิ่มมา 0.312 เออต่อไปเราใช้อันนี้แหละ แค่อันเดียวไม่ต้องไปเพิ่มอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มลัคกี้อีกเพิ่มด้วย ดูดิอยู่ดีๆผมก็มีคาตาคุริมาวิ่งเล่นนะครับผมตึงจัดเลย นี่เว้นอะไรอ่ะ อูสตาฟุต เออ map ไอ โอ้มันใช้เงินอัปเกรดเยอะนะ map เนี้ยเราต้อง เราต้องหาคนมาเล่นด้วยไม่งั้นเราไม่ไหวอะ คาตาคุริวาง1,400ขอจัดตัวก่อนนะ โหลุงลุงนี่มันแบบประทับใจผมจริงๆเลย เอาวางไว้คู่กันเลยผมจะใช้แค่เซตนี้แหละ ไม่มีใครมาอยู่ข้างๆเหรอ เอาเอสไปด้วยตัวตึงจัด เราก็จะใช้ หนวดดำหนวดดำก็ต้องมีไป ใช้ speed แทน โอเค speed ก็ต้องมี แล้วตัวอะไรกัน นี่เลยตัวที่ขาดไปได้ครับผมเออร์วินตัวตึง โอเคมาถึงตอนเช้าผมก็มีแบบมีคนลงด้วยแล้วครับผม เอ้ยน้องชายคนนั้นไม่ไปเรียนเหรอที่ดูพี่อยู่อ่ะ ไอ้น้องแบงค์โมใช่ปะที่ยังดูอยู่อ่ะ น้องชายไม่ไปเรียนเหรอครับผม วันนี้หยุดพี่เอ้ยโคตรตึง ทำไมโรงเรียนยังหยุดวะทำไมโรงเรียนคนอื่นเขาไม่หยุดอ่ะ ทีนี้พี่ได้คาตาคุริมา combo set แล้ว มา combo set พี่แล้วต่อไปพี่ต้องการตัวอะไรวะเฮ้ยนี่มัน อะไรเนี่ยมาถึง wave หนึ่งก็มาแล้วอ่ะ ผมยังไม่ได้โหลดเลย เดี๋ยวผมรอวาง วางเออร์วินให้น้องๆไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่วางเออร์วินให้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้ เดี๋ยวพี่ขอปรับวงให้มันเล็กๆลงหน่อยนะ เดี๋ยวพี่พิมพ์บอกน้องๆก่อน
ที่มอง ห้าทุ่มเที่ยว มองหน้า
เฮ้ยทำไมบ้านเมืองผมหายไปไหนหมดเนี่ย เดี๋ยวเด็กๆก็เฮ้ยพี่เป็นสตรีมเมอร์เหรอ เอ้ยไม่ใช่ J-ten kung ดิ
มีต้องรถมอเตอร์ไซค์ ที่ใหญ่ที่ก้อน ที่มันก้อนที่เดียวที่เนี่ย ทีนี้แล้วปวดท้องนะปวดท้องเรียกคน ปวดท้องนะปวดท้องเรียกคนมาพาเข้า ปรากฏว่าเรียกว่า โอ้ยยกไม่ไหวเก่งเข้าอย่างนี้เลยยกยาก มันต้องเก่ง เขาเรียกเก่งตัวงอนี่เลย โอ้ไปท้อง กินแล้วเดินนะ สู้ยกแค่แค่ไป เห็นเยอะแยะเลย บอกว่าไปไป
โอเค เดี๋ยวจบน้องชายเดี๋ยวจบนี้พี่ลง stream มาน้องชายพี่มา stream แค่แบบสุ่มให้ดู สุ่มให้ดูตึงๆครับผม
ไม่ต้อง เก่งนี่ท้องที่ครับ
แต่พี่ว่ายังไงก็ผ่านอยู่แล้วล่ะ ถ้าพี่ได้ลงตัวแล้วอะ มอนมันเลือดเท่าไหร่เลือดร้อยนิดๆโอ้โห มาพังงาด พังงาดต่อสับทีขี้แตกบอกเลย ผมว่าเดี๋ยวผมอัพเออร์วินเพิ่มดีกว่า ผมจะอัพหนวดขาว อัพหนวดขาวก็ดีนะ ต้องตั้งตีรัดหน่อย บ้างสับที3ตัวโอ้โหแม่งแยกล่าง บ้างสับอีกโอ้เราต้องมีเอสนะ ไปยิงน่าจะเอสนะผมว่าเอสยิงแรงยิงเร็ว ทำได้ดีกว่า สับตัวหลังดูหายเป็นแถวหายเป็นแถวสับทีขี้แตกบอกเลยโคตรโหดโคตรตึง ง้างเงาสับทีขี้แตกเป็นไงล่ะโคตรโหดโคตรตึง เอ้ยหนวดขาวแม่งตึงจริง หนวดขาวคอมโบกับหนวดดำอ่ะ เดี๋ยวพอมีคาตาคุรินี่สโลด้วยหนักเลยโหดจัด บ้าง เอ้าสับไม่เข้าก่อยังไม่แตก บ้าง ต้องมีเอ็ดไว้รอยิงกลางทางวะเนี่ยเอ้ยตรงนั้นมอนจะเข้าเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องอัพทหารก่อน เชียร์ละทหารไม่เก่ง อย่างน้อยทหารต้องเลือดสัก400ทุกตัวกำลังดี โอเคตอนนี้พี่ผมรู้สึกว่ามันโอเคแล้วเหลือ 7,500 ครับ บ้างสับทีหายเอาดีผมว่าหนวดขาวต้องสัก2ตัวว่ะ ตัวตีข้างหน้าตีข้างหลังตัวหนึ่ง คาตาคุริอย่าเพิ่งเล่นเลยเอามาใส่โชว์เท่ๆไปก่อน ผมว่าผมอัพตัวฟาร์มตังค์เพิ่มดีกว่า ของอยู่ปะเนี่ยน้องยังอยู่นะน้องคนนั้นอะ ฝนตกปะเนี่ยบ้านเองฝนตกปะเนี่ย สับไปทีนึงหูเกือบแตก เนี่ยเว็บต่อไปมันต้องเด้งสัก7,500ละ อย่างที่ผมคำนวณไว้เว็บต่อไปก็เด้งสัก8-9,000อะไรเงี้ย
นอนเลยนอนนอนเก่ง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  เออนอน เก่งเก่งเก่งแบบว่านอนดีนอนดีนอนดีหาดิหาดิ เออ เออ นอนดีนอนดี นอนดีเออนอนดี แกเก่งเออ หาดิ มือต้องจับอะไรแล้วไม่ต้องเก่งเลย
เฮ้ยมีเด็กถามอะไรอ่ะ ดูทุกที บ้าง โอ้โห แรงๆจุกๆ ทุบสัก2-3ทีอะแตกบอสอะ ทุบทีละ4,000อะเออโคตรตึง ผมได้แล้วผมไม่รู้ว่าคาตาคุริต้องใช้อะไรบ้างนะ ในการอีโว ทิ้งนะ ทีม2มีปะเนี่ย นั่นอีก โอเคก็เดี๋ยวพี่ไปแล้วนะน้องชาย ไว้เจอกันคืนนี้